ใครอยากสัมผัสประสบการณ์รีสอร์ทที่หรูที่สุดในเวียดนามฟังทางนี้ครับ เพราะเรามีโปรดีๆมาบอกฮะ ที่นี่คืออามันนอยครับ เป็นรีสอร์ทในฝันของนักท่องเที่ยวทั่วโลกเลย ความ Exclusive ของที่นี่นะฮะ พิเศษกว่าคำว่ารีสอร์ทหรู ห้า ดาวไปมากเลยฮะ เริ่มตั้งแต่เรื่องทำเลที่ตั้งในอุทยานแห่งชาตินุ้ยชัว ซึ่งมีธรรมชาติกึ่งทะเลทรายแบบเฉพาะตัวไม่เหมือนใคร จนยูเนสโกรองรับให้เป็นเขตสงวนชีวมณฑลของโลก ส่วนการออกแบบรีสอร์ทที่มีเอกลักษณ์สวยงามสไตล์เวียดนามนะครับ เป็นงานของสถาปนิกชั้นครูเลยครับ คุณชองมิเชลกาทีโดยที่บนพื้นที่กว่า สามร้อย ไร่ เขามีเรือนพักแค่เพียง สี่สิบสี่ หลังเท่านั้นนะครับ เน้นความเป็นส่วนตัวสุดๆเลย แต่สิ่งที่ดีงามที่สุดก็คือการให้บริการแบบเหนือความคาดหมายของอามัน ที่เน้นดูแลแบบเฉพาะบุคคลใส่ใจทุกรายละเอียดเลยครับ อย่างที่วิลล่าของเราก็จะมีคุณเหล butler ที่คอย standby ให้บริการเฉพาะห้องของเรา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตลอดการเข้าพักเลยครับ ส่วนเรื่องกิจกรรมเขามีให้ทำเยอะมากฮะแล้วก็พิเศษไม่เหมือนใครด้วยนะอ่ะตัวอย่างนะครับอย่างเช่นสอนยิงธนู ล่องเรือใบ Hobie Cat หรือจะเป็นการเดิน trekking ขึ้นไปบนยอดเขาโกกะพีคเพื่อดูพระอาทิตย์ขึ้นในตอนเช้า และถ้าใครเป็นสายสุขภาพนะครับ ทุกเช้าเขาก็จะมีคลาสออกกำลังกายด้วย สปาที่นี่ก็คือดีเลิศตามตำรับอามันเลยครับ ส่วนอาหารก็อร่อยมากครับ โดยเฉพาะอาหารเวียดนาม ตอนนี้ Hop Around ของเรามีโปรกับ Amanoi ด้วยนะครับ เพียงแจ้งโค้ด Hop Around เมื่อจองตรงกับทางรีสอร์ทไม่ว่าจะเป็นทางอีเมลหรือทางโทรศัพท์ เพื่อนๆก็จะได้รับ rate พิเศษสำหรับห้องพัก นอกจากนี้ยังมีอาหารเช้าให้ทุกวันนะครับ มีบริการรับส่งสนามบินแบบส่วนตัว แถมรีสอร์ทเครดิตให้สูงสุดถึง พันหกร้อยเจ็ดสิบ ยู เอส ดอลลาร์เลยครับ มี afternoon tea ให้ทุกบ่าย เข้าคลาสสุขภาพได้ทุกเช้า และอื่นๆอีกมากมายนะครับ ดูรายละเอียดได้ที่หน้าเว็บ hoparound.co และนี่ก็คือประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตกับรีสอร์ทที่หรูที่สุดแห่งหนึ่งของโลกนะครับ ที่อามันนอยเวียดนามครับผม